ปรัชญา ศรัทธา คติ ความเชื่อ กับ Belief Channel
สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ เขาบอกว่าเมื่อตอนยังเด็กเล็กนะครับโดยมากเนี่ยจะต้องพลัดพรากจากบิดามารดาไปอยู่ที่อื่นอยู่ที่ไกลๆนะครับถึงแม้ว่าจะตกไปอยู่ที่ไหนนะครับก็ยังดีนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์จะได้รับความเมตตาแล้วก็ได้รับการอุปการะเลี้ยงดูนะครับ เป็นคนที่อาภัพทำคุณคนไม่ขึ้นเป็นคนนิสัยซื่อสัตย์ต่อมิตรสหายนะครับพูดจาสุภาพอ่อนหวานคำพูดเป็นหลักฐานมั่นคงนะครับเป็นที่นิยมนับหน้าถือตาของคนทั้งหลายจะได้ดีหรือร้ายหรือมีโชคนะครับเพราะคำพูดของตัวเอง เขาบอกว่าเป็นคนพูดง่ายๆตรงไปตรงมานะครับเป็นที่ชื่นชอบของผู้ใหญ่คบคนง่ายมีความเมตตาอารีกับคนทั่วไปด้วยปฏิภาณไหวพริบอันเฉลียวฉลาดของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะทำให้คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยรักการศึกษาใฝ่รู้นะครับสามารถใช้วิชาความรู้ในการดำเนินชีวิตและเข้าสังคมในชั้นสูงๆได้เป็นอย่างดีเลยครับเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วมีความภาคเพียรดีครับชอบศึกษาหาความรู้แล้วก็ชอบในการเป็นผู้นำคบหาสมาคมกับคนที่มีความรู้สูงสักได้ครับหรือว่าผู้ที่มีอายุน้อยกว่าก็จะคอยอำนวยความสะดวกสร้างประโยชน์ให้ได้ครับ สำหรับวันที่เป็นมิตรก็คือวันพฤหัสบดีนะครับวันที่เป็นมิตรทางคู่ครองนะครับก็คือวันศุกร์ก็คือถ้าท่านเลือกได้นะครับก็คือ เลือกมิตรสหายเพื่อนฝูงนะครับก็วันพฤหัสดีครับถ้าคู่ครองก็ลองดูนะครับเลือกเป็นวันศุกร์ได้ก็จะยิ่งดี วันที่เป็นศัตรูกันครับก็คือวันอังคารนะวันอาทิตย์กับวันอังคารห้ามเลยส่วนวันที่เป็นศัตรูนะครับในเรื่องของคู่ครองนะคู่ครองห้ามเลือกวันพุธเด็ดขาดนะครับจะไม่ถูกกันเลย สีที่เป็นโฉลกครับก็คือสีแดง ซึ่งเป็นสีเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องแต่งกายเครื่องประดับได้หมดครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ อาชีพที่จะทำให้รุ่งโรจน์นะก็คือรับราชการการเมืองตำรวจทหารและก็การค้าขาย